อืม
อืมตั้งขาตั้งไม่สุด แล้วก็ไม่เอาขึ้น
เอาขึ้น
ขาตั้ง
เอาขึ้น
จำได้เลยบอกขาตั้งไม่ให้ขึ้น
เออวันแรก
เออ
ก็ไอ้คันโน้น
ของหมดอ่ะของหมดอ่ะ
คือคันโน้นอ่ะ
ถ้าไม่เอาขึ้นมันไม่สตาร์ท
เออ
อืมไอ้คันนี้มันง่ายไป
แต่ทีนี้ก็เขียนไว้ข้างหน้า ไม่ไปแล้วขาตั้ง แค่เนี้ย
เดี๋ยว พอเราไม่อยู่กันเนาะ เป็นไง ไปทั่วมั้งป่าเนี้ย
ทั่วที่ไหนแค่ อยากทำอะไรก็ ไป
คันใหม่โชว์ ยีวงไม่ถามเลย
ไม่วงหรอกที่ ขี่เข้ามาแล้วก็ปิ๊บปิ๊บรั้วลั่นซอยเลย ไอ้บ้านช่องรถก็อ๋อเอาไปไหนจะนะมึง
อืม
มีแมตโย เนี่ยอวดเฉย โอ้รถไฟแดงใช่ไหมมึงบอกใช่ไง ไม่ถามอะไรเท่าไหร่ ไม่ไม่อยู่ก็ขี่ผ่านเฉยๆใช่ไหมก็แซว แต่วันแรกนี่บีกัน มองกันให้
ดูเรื่องจอดตลาด
อืมแต่ไม่เอาไป ไปตลาดก็เอาคันนั้นไป ตอนเย็น
ที่แล้ว ใส่ดูพรุ่งนี้ก่อน จะไปดูเหล็กที่ปูมีไหม ถ้าไม่มีก็จะใช้ลวดนะ
เอาตรงไหน
ผมว่าของเก่าก็จะเอาไว้นะ
ของเก่า มันก็เอาไว้นั่นแหละแต่มันผุแล้วเห็นไหม
มันจะเอาออกนะ
ก็รอให้มันผุก่อน
ไม่ถ้าจะเอาไว้ก็คือจะให้มันพาดอยู่ข้างบน มันก็จะกันน้ำลงได้
อืม
ใช่ไหม
ของเก่าอ๋อผ้าใบเก่านี่เหรอเออให้มันข้ามลวดไปเห็นไหม เออ มันก็กันน้ำได้อยู่
แล้วของใหม่เราลองอยู่ข้างล่าง แต่นั้นก็สองชั้นแบบเดิมนั่นแหละ
เออ
เอาไอ้ไอ้ผ้าใบคลุม
เออ เนี่ยมันพังอยู่เนี่ย แต่ตอนนี้น้ำท่วมคืน เออ มันม้วนอยู่อย่างนี้ น้ำมัน
แล้วมันวนอยู่ได้ไง
ลมไง เมื่อกี้คนนั้นก็มาเอายานี่มาให้ ก็ไป ต้องไปส่ง ร้านมันอะ สแกนจ่าย
ร้านไหน
ร้านงวดรถ
ใครเอามาให้
ร้านมันอะ
เหรอเอาร้านไม่รู้บ้านเลย
ก็บอกว่าจะมาหลายครั้งแล้วมันไม่มา โทรมาได้สองวันละ
อืม
จะมาว่างช่วงไหนก็บอก เป็นวันธรรมดาก็สี่โมงถึงห้าโมงไม่ว่าง เออ ไม่มาห้าโมงไม่ว่างก็จะมา เห็นมา วันนี้ไม่ได้โทรมามา มาก็บอกว่าอลงกรณ์ ขวามือชั้นเดียวเป็นร้านค้าอยู่ ก็มาถึงก็ ไม่ใช่ ก็บอก ตรงข้างแต่มันก็จะเข้าร้าน จะไปที่ไหนเลย ไม่ต้องไป ก็ดี เป็น ส่งได้เลย
มันไม่เดียวดูห้องดูอะไร
มันก็แค่มองมองแต่มันก็สงสัยแล้วว่านอนที่ไหน ถามแล้วว่าเป็นคนมาซื้อของยายน้องก็ซื้อพูดเล็กลูก เป็นขี้นกก็มีอยู่ข้างล่าง ก็จะที่ไทยมัน
อืม
เที่ยงเหรอ
ตอนเที่ยง
เออ เห็นรถจอดอยู่นะ แล้วก็บอกว่า
ไม่นอน
นอนสิบนาที
นอนก็ได้
ไม่ไม่ของ ไม่ไม่ ไม่มีเป็นนอน
อื้อหือ เกรียนอะ
พรุ่งนี้ก็ไปอีกอะ
ใช่
อืมไม่ครับ เพื่อ คือตรงเมืองเขาได้คือป้ายตัวอย่าง ผมไม่ไป มันไกล
อืม
ที่เลยที่อลงกรณ์ไปอีกนะ ไปต้องไปเรื่อยตีแปด
อืม
กลับมาถึงเที่ยงคืนตีหนึ่ง
เพื่อนก็ยังอยู่เลย ยังอยู่มาเดียว
ไม่ผม โทรหาแม่มัน
มาหลายวันแล้ว เคยไปตอนนั้นผมก็ขายของอยู่ไง เคยไป อืม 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 อืม
ไทยเป็นประเทศแรกที่ ประเทศแรก ญี่ปุ่นยังไม่มี ยังไม่มีทั้งสิ้นเราคือประเทศแรก และก็การส่งทีวีประเทศแรกครั้งแรกส่งจากกรมประชาสัมพันธ์เก่า เป็นกรมประชาสัมพันธ์เก่าภาคแบบแปลน ไปส่งไปที่สนามหลวง ระยะทางแค่นั้น
ตอนนั้นเกิดมาสองพัน
อยู่อยู่ที่ ใช่เรือสะพานเชี่ยวอยู่นั่น ตรง นั้นส่ง ออกจาก จากตรงตรงนั้นข้ามไปสนามหลวง มาสู้การประกาศทีวีรุ่นแรก
รุ่นแรก ใช่
แล้วก็ออกอากาศตอนที่เขาทดลองยังไม่ออกอากาศเป็นทางการก็รุ่นแรก เขารู้ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าสิบกว่าเก้าสิบ
ตอนนั้นในเมืองไทยบ้านเรือนต่างๆเนี่ยเขามีทีวีแล้วนะ
ยัง
มี
ยังไม่มี
แล้วเขาออกอากาศก็
เขาออกอากาศรู้ว่าเราออก
ที่เขา
เราก็ต้อง ที่เราออกอากาศเป็นทางการ ที่เราผู้ชม จากกรมประชาสัมพันธ์ก็ไปประมาณตอนนี้นะ เป็นเป็นสถานีทีวีที่ ใช้เขาเรียกใช้มาคือ ที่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  และที่ประเทศเรายังไม่มีดาวเทียม เราไปท่อก็ตั้งกติกา เราไปท่อเราก็ต้องไป
อืม แย่เลย
จุดที่แล้ว ทีนี้แล้วก็
มากันมา
ความตึกตามอะไร
ดู
วันแรกที่อ่านข่าวคนแรกที่อ่านข่าวทีวีคือ คุณสังสิริวีระ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายข่าวเขาได้ชื่อว่ารายการภาพปริศนา เนี่ยเป็นเป็นเป็นรายการแรกแรกที่ออก พอเราเริ่มออกอากาศเป็นทางการแล้วก็ก็มีทีวีฉาย ฉายที่อยู่ตั้งแต่เช้าเลย แล้ว แล้วหาทีวีของบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัด อยู่ติด
ที่ส่งตัวอะไร
อยู่ติดกับบริษัทที่
เก่า ขายขายทีวี ในประเทศเลย บริษัทไทย
เป็นบริษัทไทยโทรทัศน์ เพราะว่าประมาณตอนที่เปิดไทยไม่เปิดตัว ไม่จะเปิดตัว แต่วันแรกที่เปิดตัวออกมาเริ่มมันก็มีรายการพิเศษ ภาพ ภาพปริศนาเข้าไปอยู่ในรายการพิเศษ แล้วจะไม่มีรายการเลยเลย
แล้วรายการภาพปริศนามีอย่างต่อเนื่องไหมฮะยังมีไหมหรือว่าแค่รายการพิเศษที่เหลือที่เรา จบมีรายการจบ
แสดงว่าหน้าที่หลักของเราคืออ่านข่าว
อ่านข่าว
เพียงแต่ว่ามันมีรายการพิเศษ
มีรายการพิเศษมีลำอวยพรมีอะไรสารพัดอย่างก็มีภาพปริศนาด้วย เออวันนั้นเปิดด้วยอาชญา การปกครองที่อยู่ทุกอย่าง
มาจริงเลยฮะ ข่าวราชการ
ข่าวราชการมีข่าวใครมาเยี่ยมนายกนายกไปเปิดที่นายกไปที่รัฐมนตรีที่ข่าวราชการ
ข่าวมาเยี่ยมไป
มันจะของตามอันนี้นะของใหม่ก็อยู่นี่
ที่น้องที่ที่ประเทศมีทาง